แรงไม่หยุดครับ ฉุดไม่อยู่แล้วพี่น้องครับ คู่เอกประจำรายการนะครับ เดินหน้าสนามชนไก่ครับ ราชดำเนินอีสาน ไก่ทองอินเตอร์พี่น้องครับ โอ้ พี่น้องครับ ตอนนี้เริ่มขยับขยายมาที่ 7.7M เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องครับ ระหว่างนะครับเด้อ ระหว่างของดีเมืองชัยภูมิพี่น้องครับ อย่างน้องเวกัสพี่น้องครับ ที่เจอกับซุปตาร์ครับเมืองอุบล อย่างพี่ยะครับเพชรเจริญโชคพี่น้องครับ นัดวันที่ 1 นี้นะครับ เด้อ นัดวันที่ 1 1 พฤศจิกายนนี้พี่น้องครับ อ้าว พี่น้องครับ เดือดแน่ครับ ไก่ทองอินเตอร์ มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมี 10M ไหม 10M ผมว่าฮอดอยู่แล้ว อีกมื้ออื่นนี่ มื้ออื่นกะ มื้อนี้มันพฤหัส มื้ออื่นมันศุกร์ วันเสาร์น่าสิมี 10M น่าจะมีเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นไปด้วยกัน คันมีก็คักกันแล้วนะพี่น้องเนาะ ถือว่าก็มันอีกหนึ่งคู่พี่น้องครับ คู่นี้มันเป็นคู่เป็นตาเบิ่งอะพี่น้องครับ เพราะว่าของพี่ยะกะมานำกับพม่านะพี่น้องครับ คันนำกับพม่าก็คือว่าละช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ คันว่าพม่านำเชิงนี่ของพี่ยะก็สุดอยู่แล้วครับ แต่พม่านำพม่าก็มาเบิ่งไปด้วยกันพี่น้องครับ เก่งเขาเก่งเราพี่น้องครับ ลุ้นไปด้วยกัน แชมป์จะอยู่ที่อุบลหรือชัยภูมิ เสาร์นี้มีคำตอบ